สาวใช้ เขาทำงานอยู่กับคุณนายมาหลายปี แต่คุณนายก็ไม่ยอมขึ้นเงินเดือนให้เลย จนอยู่มาวันหนึ่งไม่ไหวแล้ว รวบรวมความกล้าเข้าไปหาคุณนายเลย คุณนายขา หนูทำงานกับคุณนายมาหลายปี แต่คุณนายไม่ยอมขึ้นเงินเดือนให้เลยอะ คุณนายก็ถามกลับ แล้วทำไมฉันต้องขึ้นเงินเดือนให้ เธอบอกข้อดีของเธอมาสามข้อสิ สาวใช้ก็บอกกับคุณนายไปว่า ข้อที่ 1 หนูทำกับข้าวเก่งกว่าคุณนาย ใครบอกแก คุณผู้ชายค่ะ ข้อที่ 2 หนูรีดผ้าเก่ง เออ เออ อีกข้อนี้ฉันยอมรับว่าฉันรีดผ้าไม่เก่ง แล้วข้อที่ 3 ล่ะ ข้อที่ 3 เรื่องบนเตียง หนูเก่งกว่าคุณนาย คุณนายก็ตกใจ ฮะ บ้า ใครบอกแก คุณผู้ชายเหรอ เปล่าค่ะ คนขับรถของคุณนายบอกค่ะ คุณนายก็ตกใจ เอ็งอย่าเอาไปบอก